ฮัลโหลทุกคนนะวันนี้วันที่ผมถ่ายอยู่นะครับ วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับผมกยสิบห้า <laughs> คนไทยพยากันยุง วันนี้ตอนนี้ณเวลานี้นะครับ เราอยู่กันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนะครับผมเพิ่งเดินทางมาจากชุมพรเลย ตอนนี้มาถึงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมพร้อมแล้วสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือ Two Shot นั่นเอง อัลบั้มที่สี่ Gingham Check เนาะโอ้ดูบรรยากาศสิ อันนี้เพิ่งออกมาจากชานชาลารถไฟเลย เดี๋ยวก็ต้องไปต่อรถเพื่อไปพักที่คอนโดพี่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะที่ยูเนียนมอลล์นะครับขอเก็บแรงไปพักผ่อนก่อน เอ้ยเหนื่อยแล้วก็หนาวด้วยฝนตกด้วย แต่วันนี้หิวมากกินข้าวก่อน แล้วก็เก็บแรงไว้วันพรุ่งนี้ต่อไปเจอกันวันพรุ่งนี้ Good Morning วันเสาร์ที่ สิบหก กันยานะครับผมมาเช้านี้ สิบโมงสี่สิบ นาทีนะฮะ ตอนนี้อยู่หน้ายูเนียนแล้วนะครับผมกำลังรอห้างเปิดเนาะก็งาน Two Shot เริ่มอีกทีหนึ่งก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งผมยังไม่ได้ไป Two Shot รอบแรกนะ คือจะไป survey ดูก่อนเอองานเป็นยังไง trade zone ยังไงบ้าง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูเนาะแต่ตอนนี้รอเวลาเราห้างเปิดแป๊บเดียว ระหว่างรอห้างเปิดเนี่ยมีใครมาทักทายผมอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจะเก็บมาให้ดูกันเดี๋ยวรอห้างเปิดก่อน ตอนนี้ห้างเปิดแล้วนะครับผมแต่ประเด็นก็คือไอ้พวกนี้มาได้ไงเนี่ยฮะ
มันบังเอิญ
บังเอิญเกิน ห้างเปิดแล้วมาเจอเลยอะ
เห็นเขาออกันหน้าหน้าแบบเออเขาเรียกอะไรยูทูบเนี่ยเออ
แหม
เราก็แบบเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะแล้วเห็นพี่การมาดิอุ้ย อุ้ยบังเอิญจังเลยตายละ
ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงไหมแกม
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย คิดถึงจริง
คิดถึงใช่ไหม
ชวนไปกินตีน้อยแต่ไหมไหมเนี่ย
เมื่อวานพี่เพิ่งกินไปเนี่ย
อ้าวเหรอจริงไหมเนี่ย
เออเมื่อวานพี่เพิ่งกินไปอ่าต้อนรับด้วยอ่าเอฟกาวทุกคน ลุงไหนด้วยฮัลโหลฮัลโหล ว่าพี่ม่อนนะห้างเปิดแล้วบังเอิญเจอพอดี
พี่ม่อนนะครับไม่ใช่พี่โลนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดิว่าฮอด้านบนนี่จะเจอใครอีกไม่ได้เจอนานไม่ได้มานานมากบอกเลยว่า Two Shot นี้หายไปเกือบสองปีหายไปนานเลยตั้งแต่วารุตะก็คือไม่ได้มาเลย ในที่สุดได้มาแล้วทุกคนได้มีรูปแบบเขาสักทีนะหลังจากจากบาจาก็สองสามปีโอ้โหนานมาก
โคตรนาน
โคตรนานนะเดี๋ยวไปดูด้านบนฮอดิจะเจอใครอีก บรรยากาศช่วงเช้าที่ยูเนียนฮอลล์นะครับผมนี่เริ่มคึกคักกันแล้วนะครับเห็นด้านหลังนี่ก็คือตั้ง roll up ตั้ง standee ทุกๆ member จัดเต็มมากนะฮะในวันนี้ที่งาน Two Shot ในครั้งนี้ อันนี้แค่ช่วงเช้านะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศตอนช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงๆเย็นๆเนี่ยจะแน่นกว่านี้อีกนะนี่อันนี้แค่ช่วงเช้าคนก็เริ่มมากันแล้วเนาะตอนนี้ก็เริ่มรอบแรกบุแรกนะครับผมเดี๋ยวผมไปตอนรอบที่สองก็ไปถ่ายแจนรี่นะครับผมเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะจ๊ะ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบใกล้จะบ่ายครึ่งแล้วทุกคนวันนี้ Two Shot รอบแรกของผมพร้อมแล้วจะเข้าไปในฮอลล์แล้วนะครับด้านในฮอลล์จะถ่ายไม่ได้แล้วเนาะ Two Shot ใบแรกเป็นของแจนรี่แน่นอนเดี๋ยวเราไปถ่ายกันในรอบนี้จ้ะเราเจอกันจ้ะ Two Shot ระตาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอวันนี้อยู่กับใครเอ่ยอยู่กับใคร
โกหนึ่งเก้าเก้าครับ
สตอรี่ครับ
อ่าคนเก้าเก้าเก้าเนาะ
เอามาโน่งหมาเรามาเป็นยา
ไม่ได้ ปัญญาของพี่ได้ไหมพอแล้ว
อะไรมันวันนี้
เป็นไงบ้างผมไม่ได้เจอนานมากเลยคิดถึง
ใช่ใช่ได้คิดถึงใช่เจอกันใน Clubhouse ก็จัดรายการด้วยกัน
ปกติเจอในไหนครับเขา เฮ้ยเจอล่าสุดงานจับมืออิเวเกะ
เอออีวาเกะล่าสุด
อ่าอีวาเกะอีวาเกะล่าสุดเลยใช่
อิเวเกะล่าสุดใช่ใช่
เออได้ได้
จำได้เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ใช่ นะครับแล้วตอบเลยนะเออ
ไปแล้วไป วันนี้นะครับผมเดี๋ยวมีคอนเทนต์ในช่องของพี่เพชรสตอรี่ด้วยรอติดตามรอติดตามไม่รู้ว่าคลิปผมจะมาก่อนหรือว่าคลิปพี่เพชรจะมาก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้บอกเลยนะว่ามันเป็นโปรเจกต์เพื่อ Everground โดยเฉพาะ
spoil ไว้ก่อน spoil ไว้ก่อนเป็นคลิปตลก
อ่า ชื่อคอนเทนต์ว่า
อ่าเอฟเอฟ เรา member
Everground Love Member อ่าการที่ผมเชิญคุณ Kan Scala มันต้องมีอะไรพิเศษมาดูแล้วกัน
จริง อ่ะรอติดตามได้นะฮะแต่วันนี้ two shot ของผมในวันนี้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่มี
อ่า
two shot แล้วนะเจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้เลยนะครับผมวันนี้ว่างทั้งวันนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในรอบๆฮอกันดีกว่าวันนี้โคตรคึกคักเลยไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างตัดภาพไปดูเลย
ไป let's go.
ก็เพิ่งไป Merchandise มานะครับผมทุกคนก็เนี่ยไปรับจากมือพี่ออมนะครับเป็น photo set Gingham Check นะครับผมนี่หนึ่งเซตจากมือพี่ออมตอนนี้ก็กำลังถ่ายคอนเทนต์เนี่ยอยู่กับโกอยู่กับพี่เพชรสตอรี่กับบิ๊กอย่างเนี้ยนะครับผมเนี่ยก็กำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่เลยรอติดตามคอนเทนต์ของพี่ๆเขาแล้วว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนหิวข้าวแล้วไม่ไหว นอกจากงาน Two Shot ของน้องๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด และ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด แล้วเนี่ย Union Mall แห่งนี้นะครับผมมี สอง งานที่จัดติดติดกันเลยเป็นงานของ Idol เลยนะฮะ งานแรกก็คือนี่แหละครับ Last Idol Thailand นี่แหละ งานเปิดตัวซิงเกิลใหม่นะครับ Last Game เนาะแล้วก็ของโซล่าโซล่าด้วย อยากไปอยู่เหมือนกันแล้วแหละแต่ว่าเออสงสารกระเป๋าตังค์ผมด้วยแล้วกันนะ แค่ บี เอ็น เค ก็เออหมดไปหลายบาทแล้ว <laughs> จริงเรียกว่าเอาบรรยากาศของ Last Idol มาแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะกลับไปดูบรรยากาศของงาน Two Shot กันต่อเลยจ้ะ โอเคครับผมขณะนี้สองทุ่มครึ่งก็อีกไม่กี่นาทีแล้วมั้ง Two-Shot ใกล้ๆจะจบละนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวมารอส่ง member นะครับผมในวันแรกของงาน Two-Shot ครั้งนี้นะฮะวันพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวันแต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าวันพรุ่งนี้จะไปหาใครบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวส่ง member ก่อนสำหรับวันแรกของงาน Two-Shot นะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกัน จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวันแรกของงาน Two-Shot นะครับโอ้โหวันแรกก็มีทั้งตื่นเต้นแล้วก็มีทั้งความสุขมันจะมีเรื่องเศร้าอยู่ด้วยแหละนะครับเดี๋ยวค่อยเอามาเล่าอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้แค่วันแรกนะทุกคนบอกเลยว่าคึกคักมากนะครับแต่วันพรุ่งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวันเดี๋ยวเรา warp ไปในวันที่สองกันเลยดีกว่านะครับบรรยากาศในวันที่สองจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น warp ไปเลย Good Morning วันที่สองของงาน Two-Shot วันนี้จัดเต็มมากๆนะเดี๋ยวยังมีชุดอยู่ในกระเป๋าอีกตอนนี้รอห้างเปิดอยู่นะครับผมตอนนี้อยู่หน้าห้างแล้วตอนนี้ สิบโมงห้าสิบ อีกสิบนาทีห้างจะเปิดแล้วนะครับผมวันที่สองผมไป Two-Shot ใครบ้างก็แน่นอนแล้วล่ะก็มีระตาด้วยละหนึ่งคนแล้วก็อีกคนนึงก็คือ เจ เจ นั่นเองนะครับผมคามิทั้ง บี เอ็น เค ทั้ง ซี จี เอ็ม เนาะไป Two-Shot แน่นอนแต่ตอนนี้รอห้างเปิดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศในวันที่สองมาให้ดูกันนะจ๊ะ บรรยากาศหน้าฮอในงาน Two-Shot วันนี้นะครับผมบอกเลยนี่ คึกคักมากคนเยอะมากทุกคนเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะวันอาทิตย์มันจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ตั้งแต่เปิดห้างมาก็คือคนก็มาออกันเต็มหมดแล้วนะคะเยอะจริงๆเนาะนี่ยังเป็น Two-Shot รอบแรกอยู่แต่ผมไป Two-Shot รอบที่สามเนาะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศหน้าฮอแล้วก็ใน Trade Zone แล้วกันเนาะวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคครับผมตอนนี้ two shot เจเจเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ภารกิจต่อไปคือต้องไปเปลี่ยนชุดรีบแล้ว
A few moments later.
โอเคเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ชุดที่ไป two shot รัตตาวันนี้โอ้อลังการ เดี๋ยวไปถ่าย two shot รัตตาต่อเลยนะครับตอนนี้หิวข้าวแล้วเดี๋ยวหลังจาก two shot รัตตาเสร็จเดี๋ยวก็ไปกินข้าวต่อแล้วมาสเท่เลยไป two shot เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับของเจเจแล้วก็ของรัตตาในวันนี้นะครับผม two shot เรียบร้อยแล้วไม่มีบัตรเหลือแล้วนะฮะหิวตอนนี้หิวแล้วนะฮะน่าจะคงชุดนี้ไว้ตลอดทั้งวันแล้วแหละนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในรอบๆงานต่อนะจ๊ะ ขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับผมก็ผมก็ยังอยู่ที่งาน two shot เหมือนเดิมกับพวกเขาเหล่านี้เหมือนเดิมนะฮะแน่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 พยายามจะออกกล้องทุกที
โอ้โหอะไรกันเนี่ยเอา
นี่นี่ลูกคู่ของผมนะครับในคลับเฮาส์คุยกายกับคนเหงานะได้เห็นตัวจริงแล้วเนาะได้ออกช่อง YouTube พี่สักที
หลังจากที่แบบไปเป็นลูกคู่เกือบเกือบสิบ อี พี สิบกว่าเกือบสิบ อี พี แล้วเนาะ
เออ
เกือบเกือบสิบ อี พี แล้วตอนนี้มันนี่ตันที่ อี พี ยี่สิบห้าณวันที่ถ่ายโอ้ก็สิบกว่า อี พี เลยนี่หว่า
เออสิบกว่าแล้ว
อี พี สิบเอ็ดยี่สิบนี่มันสิบสี่ตอนแล้ว
ก็เดี๋ยวเจอบิ๊กเจอผมได้ในคลับเฮาส์ในคุยกายกับคนเหงาวันพุธนี้แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะ
โมดพุธนี้จะจัดขับใช่ป่ะแต่ไอคลิปเนี้ยจะลงหลังวันก่อนมาพุธหรือเปล่า
ใช่ นั่นดิ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้คลิปนี้อาจจะได้ลงหลังจากที่เราจัด Clubhouse ก่อนก็ได้
อ่าใช่ใช่อาจจะได้ลง
นะ เออ
หนึ่งตัวไหนอ่าอ่านี่นี่นี่เห็นละ
โอ้ยทุ่มสามหกแล้วตอนเนี้ย
อืม
โอ้รูปโป
โอ้
<laughs> รูปโป
ทุ่มสามสิบห้าแต่รูปโปไม่ใช่ บี เอ็น เค
แต่เป็นพี่เบิร์ดธงชัย
ได้ปะ
เออไม่ขิงเลยนะอ่ะเดี๋ยววันเนี้ยอีกไม่นานเดี๋ยวรอส่ง
อ่า
member เพราะว่าตอนเนี้ย
หนึ่งทุ่มครึ่งก็น่าจะเข้าสู่
รอบสุดท้ายละ
รอบสุดท้ายของการถ่ายทุกช็อต
ก็เหลือแค่รอส่ง member เท่านั้นเองนะเดี๋ยวรอส่งเสร็จเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันต่ออีกรอบหนึ่งนะนะเดี๋ยวไว้เจอกันจ้า จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน Two Shot นะครับผมในวันที่สองนี้นะฮะบอกเลยตอนนี้เสียงหายไปแล้วทุกคนโอ้ยตายตายตายแล้วตอนนี้ตายเลยเสียงหายไปหมดแล้วเพราะว่าวันที่สองจัดหนักมากจัดเต็มมากโอ้โหทั้งประกาศอะไรต่างๆเนาะทุกคนก็ได้จะได้เห็นกันแล้วนะ vlog ของผมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวยังเหลือการขิงรูป Two Shot เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ารูป Two Shot ในแต่ละรูปทั้งสองวันที่ถ่ายมามีเรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะเอามาเล่ากันในคลิปนี้นะจ๊ะแต่ตอนนี้กลับบ้านก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่ารูป Two Shot ในแต่ละรูปทั้งสองวันกันเสียงไม่มีแล้วตอนนี้ <laughs> เอ้ย warp เลยแล้วกัน ชวบกลับมาแล้วครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับที่จริงกลับมาถึงบ้านนานแล้วนะแต่ว่าไม่มีเวลามาถ่ายช่วงท้ายไง <laughs> ไอเราก็งานเยอะซะด้วยไงทีนี้เราจะมาหาช่วงเวลาถ่ายคลิปเนี่ยก็หาไม่ได้เลยพอหาไม่ได้ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับงาน Two Shot บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อัลบั้มที่สี่ Gingham Check ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไป Two Shot ใครบ้างทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วในรูปที่ผมโพสต์ไปในเพจหรือว่าใน ไอ จี นะฮะก็ผมไป Two Shot สามคนนะครับผมนั่นก็คือรัตตานะครับคามิของผมใน บี เอ็น เค เนาะแจนรี่นะครับผมเกคิแล้วก็ลูกสาวของผมเองนะครับแล้วก็คามิใน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับผมนั่นก็คือ เจ เจ นั่นเองมีสามคนแค่นี้เนาะรัตตาผมไปสองวันทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์เลยนะครับผมมีสองรอบเนาะส่วนแจนรี่นะครับไปถ่าย Two Shot วันเสาร์แล้วก็ เจ เจ เป็นวันอาทิตย์เนาะก่อนที่จะไปดูรูป Two Shot ของผมกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะมารีวิวงาน Two Shot ทั้งสองวันที่ผมได้ไปมานะครับผมทุกคนก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วเนาะเก็บภาพมาตั้งแต่ต้นคลิปจนจนถึงตอนนี้แล้วนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าโดยรวมเนาะในงาน Two Shot นี่ก็ถือว่าโอ้โหวันเสาร์ก็โอเคคึกคักนะคนก็เยอะประมาณหนึ่งเลยแหละแต่ว่าคึกคักมากที่สุดเลยก็คือวันอาทิตย์โหคนเยอะมากก็คือส่วนใหญ่แล้วอะบรรยากาศเดี๋ยวนี้มันจะคึกคักมากที่สุดเลยก็คือวันอาทิตย์มากกว่าเนาะอย่างที่ทุกคนได้ดูภาพบรรยากาศใน งาน Two Shot เมื่อวันเสาร์เนาะนอกจากมีงาน Two Shot แล้วยังมีงานของ Last Idol ด้วยนะครับเป็นงานเปิดตัวซิงเกิลสุดท้ายของน้องๆ Last Idol Thailand ด้วยนะครับผมนั่นก็คือเพลง Last Game เนาะแล้วก็มีอีเวนต์ของ Sora Sora ด้วยที่จัดที่อยู่ข้างล่างนะครับชั้น G นะก็คือจัดตรงกับงาน Two Shot พอดีเลยนะฮะมาพูดถึงงาน Two Shot กันดีกว่านะทุกคนก็คือโดยรวมก็คือเนี่ยแหละคนก็คึกคักกันมากแล้วก็มีคนมาทักทายผมด้วยยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมผมชอบงาน Two Shot ครั้งนี้มากนะเรื่องของการจัดไฟในห้อง Two Shot อะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทุกคนเรียกว่าแทบจะไม่ต้องแต่งเยอะเลยทุกคนของผมนี่คือแทบจะไม่ต้องแต่งรูปให้เยอะมากเลยทุกคนแล้วรูปแต่ละรูปก็คือแบบสุดยอดมากเลยแล้วแสงดีด้วยนะฮะก็อาจจะมีหลายๆคนที่แบบว่าเออบางเลนไฟมืดไปนิดนึงหรือว่าไฟไม่พอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะเป็นแค่เล็กน้อยที่มันเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยงาน Two Shot ครั้งนี้ผมถือว่าโอเคนะโอเคมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คืองานในครั้งนี้เราได้มี moment กับ member มากขึ้นนะครับผมก็คือแบบถ่าย Two Shot เสร็จปุ๊บไหนขอดูรูปหน่อยอะไรอย่างงี้โอ้โหแบบรู้สึกว่าเรากับ member ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเราได้คุยกันมากขึ้นด้วยแล้วแบบโอ้โหงานนี้เป็นงานที่โคตรประทับใจมากๆเลยนะครับงาน Two Shot ครั้งนี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับผมนะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือการขิงรูป Two Shot ของผมนั่นเองนะจ๊ะ ก็ไปถ่าย Two Shot ทั้งสองวันนะครับผมทั้งของรัตานะครับแล้วก็แจนรี่แล้วก็เจเจนะครับมีสามคนนี้แหละนะฮะแต่รัตาไปสองวันเนาะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็มีของรัตากับแจนรี่เนาะเริ่มที่รูปแรกกันก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือของแจนรี่นั่นเองนะครับผมไปถ่าย Two Shot แจนรี่ในชุดเซมวันใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นชุดที่แจนรี่เป็น center ด้วยนะฮะคอนเซปต์ของผมง่ายๆเลยครับด้วยความที่ว่าแจนรี่ผมให้ฉายาเธอว่าเป็นลูกสาวของผมนั่นเองนะฮะก็ด้วยทั้งความที่แบบทั้งซนทั้งแสบทั้งซ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่ารักไปในตัวอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องถ่ายแบบ feel ลูกสาวสิเออเข้าไปหาแจนรี่ยื่นมือถือให้ staff ไปแจนรี่ก็บอกท่าไหนดีคะผมก็บีบกับแจนรี่ง่ายๆเลยว่าพี่ขอ feel แบบลูกสาวนะแจนรี่ก็งงแบบฮะยังไงคะยังไงยังไงระหว่างที่แจนรี่กำลังงงๆอยู่เนี่ยผมก็ยืนประจำตำแหน่งแล้วแล้วก็ทำท่าเหมือนโอบหลังแจนรี่นะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปปุ๊บก็เลยได้เป็นภาพนี้ครับผม staff ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ staff ก็ยื่นมือถือมาให้นะครับผมก็มาเช็ครูปผมก็ตกใจแบบเฮ้ยถึงกับไหว้เลยเหรอแจนรี่ <laughs> ในระหว่างที่ผมยืนประจำตำแหน่งอยู่อะผมกำลังมองกล้องอยู่พอดีแล้วผมไม่ได้มองแจนรี่เลยแต่พอมาเช็ครูปผมก็แทบจะตกใจเลยเฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอลูก <laughs> ถ้าถามว่ารูปโอเคไหมมันก็โอเคนะก็เหมือนเจอกันแบบว่ายังไงลูกแล้วแจนรี่ก็รับไหว้อะสวัสดีค่ะคุณพ่อ <laughs> ก็ถือว่าเป็นรูปที่แบบน่ารักน่ารักเนาะคล้ายๆ feel แบบพ่อลูกกันนะก็คือถามว่าคอนเซปต์ตรงเป๊ะไหมมันก็ตรงเป๊ะเลยอะนะครับตามที่ผม brief ไว้เลยนะฮะคือที่ผมทำท่าโอบหลังแจนรี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้โดนตัวแจนรี่เลยสักนิดหนึ่งนะครับผมก็คือสมมุติเนี่ยอันนี้คือตัวแจนรี่ใช่ไหมแล้วก็ผมอะโอบห่างระยะประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือไม่ได้โดนตัวน้องเลยสักนิดหนึ่งนะครับผมอันนี้ขอชี้แจงก่อนนะครับผมก็ถือว่าเป็นรูปแรกที่ประเดิมได้ดีเลยนะครับผมสำหรับลูกสาวของผมนั่นเองนะครับ มาถึง two shot รูปต่อไปนะครับผมเป็นของรัตตานั่นเองนะครับในวันเสาร์นะครับผมรัตตาเป็นชุด Theater โนเมกามินั่นเองหรือว่าเป็นชุด stage theater ของทีม เอ็น ไฟว์ นั่นเองนะครับด้วยความที่ว่ารัตตาติดทีม เอ็น ไฟว์ เนาะรัตตาก็เลยอยากจะมีชุดของ theater ในทีม เอ็น ไฟว์ สักรูปหนึ่งนะครับผมก็เลยต้องคิดคอนเซปต์ว่าเอ๊ะจะคิดท่าออกมาเป็นยังไงดีก็เลยคิดท่าเป็นแบบนี้ครับให้รัตตาทำท่าน่ารักน่ารักเอาไว้แล้วก็ผมมาทำท่าอย่างนี้เพื่อบอกให้รู้ว่านี่คือรัตตา บี เอ็น เค สี่สิบแปด ทีม เอ็น ไฟว์ นะเรียกว่าเป็นการแบบ opening ว่านี่แหละรัตตา เอ็น ไฟว์ เนาะก็เลยคิดท่าเป็นท่านี้นะครับผมเข้าไปในเลน two shot นะครับผมก็บีบรัตตาแบบสั้นๆเลยว่ารัตตาทำท่าน่ารักน่ารักนะเดี๋ยวพี่จะทำท่าแบบนี้นะคะบีบเสร็จปุ๊บยืนประจำตำแหน่งแล้วก็ถ่ายรูปชึบเป็นภาพนี้เลยครับผม ผมชอบรูปนี้มากๆเลยนะครับผมมันตรงตามที่ผมบรีฟทุกอย่างเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นรูปที่ผมประทับใจมากๆแล้วเป็นรูปที่ดีมากๆเลยนะครับมาถึง two shot ในวันอาทิตย์กันบ้างนะครับผมก็เป็นของ เจ เจ แล้วก็รัตตานั่นเองนะครับผมประเดิมรูปแรกในวันอาทิตย์เลยนะครับผมนั่นก็คือของ เจ เจ นั่นเองนะฮะคามิของผมใน ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะครับรอบที่ผมไปถ่ายกับ เจ เจ นะครับผมเป็นชุด Judy Hopps เนาะจากซูโทเปียนะครับผมก็คือ เจ เจ แต่งเป็น Judy Hopps นะครับคือผมก็ต้องหาท่าด้วยแหละว่าผมจะเอาท่ายังไงให้มันตรงกับชุดน้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย search Google ก็ไปเจอภาพนี้ครับผมก็เป็นรูปนี้กับ Judy Hopps ยืนคู่กันก็เป็นรูปที่เป็นคอนเซปต์ที่ผมวางเอาไว้ผมก็เลยเอาภาพคอนเซปต์นี้ไป two shot กับ เจ เจ นั่นเองนะครับผมเข้าไป two shot เจ เจ นะผมก็ยื่นมือถือให้ staff เจ เจ ก็ทักมาว่าเออท่าไหนดีคะผมก็บีบ เจ เจ แบบง่ายๆเลย เจ เจ หันหลังชนกันนะแล้วก็กอดอก เจ เจ ก็บอกว่าเฮ้ยท่านี้ดีท่านี้ดีมาค่ะมายืนประจำตำแหน่งปุ๊บพอถ่ายรูปปั๊บเป็นภาพนี้เลยครับผม รูปนี้ก็ถือว่าเป็นรูปที่ดีอีกหนึ่งรูปนะครับก็คือพอรับมือถือจาก staff แล้วอ่ะผมก็เช็ครูปใช่ไหมเจเจก็บอกว่ารูปโอเคไหมคะผมก็ยื่นหน้าจอให้เจเจดูนะฮะเจเจก็แบบเฮ้ยใช้ได้เลยบอกน้องไปว่าเดี๋ยวแท็กไปนะครับผมแล้วก็เดินออกมานะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะมาถึงรูปสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นรูปที่สี่ของวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือรูปรัตตานั่นเองนะครับในวันอาทิตย์นะครับรัตตาเป็นชุดนี้ครับทุกคนนี่ชุดนี้เลยนะครับผมขึ้นรูปให้นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อชุดเป็นชื่ออะไรนะครับผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> คือผมเห็นรูปนี้ที่รัตตาโพสต์ลงใน ไอ จี บอกเลยว่าโอ้โห ไม่พลาดได้ไงทุกคนมันสวยมากบอกตรงๆเลยว่ารูปที่รัตตาโพสต์ใน ไอ จี อะแบบโอ้โหโคตรสวยเลยไม่ไปถ่ายไม่ได้เลยอะทุกคนไม่ถ่ายนี่คือพลาดเลยอะนะฮะไป two shot รอบนั้นไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าท่าที่ผมจะไปถ่ายนะครับผมจัดเต็มมากคือผมพยายามตั้งสติก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไป two shot เข้าไปในเลน two shot ปุ๊บอะยื่นมือถือให้ staff พอผมหันไปเห็นรัตตาเท่านั้นแหละโอ้โห น่ารักมากทุกคนน่ารักมากคือแบบผมละสายตาจากระตาไม่ได้เลยอะทุกคนโอ้โคตรน่ารักอะทุกคนพอระตาบอกเอาท่าไหนดีคะผมก็ตั้งสติแป๊บนึงแล้วบอกระตาว่าชุดน่ารักขนาดนี้มาจ้องตากันเลยมาระตาก็แบบโอเคจัดให้เลยนะครับผมอ่ะผมก็นั่งประจำตำแหน่งนะแล้วก็ผมก็บอกระตาว่าระตาแป๊บนึงนะพี่ขอทำสมาธิแป๊บนึงแล้วระตาก็ขำแบบ <laughs> คือรู้เลยว่าผมเสียอาการให้กับระตาอยู่ <laughs> พอตั้งสติได้แล้วปุ๊บมาจ้องตากันเลยก็ได้เป็นรูปนี้เลยครับผม คือในระหว่างที่ผมมองระตาอยู่เนี่ยคือผมก็นึกในใจแล้วว่า staff ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยัง staff ถ่ายเสร็จปุ๊บผมเสียอาการรอบที่สองเลย <laughs> แล้วระตาก็ขำอ่ะแล้วก็แบบรู้เลยว่าผมเสียอาการ <laughs> เสียอาการหนักมากอะพอมาเช็ครูปปุ๊บเฮ้ยมันได้เลยอะมันใช้ได้เลยอะผมก็ให้ระตาดูด้วยแบบเออโอเคเลยอะนะครับเดินออกมาจากเลน two shot แล้วแบบผมเขินมากเลยอะแล้วแบบเป็นรูปที่ดีมากแล้วแบบผมเปิดดูอยู่ตลอดแล้วเป็นรูปที่ผมแบบมีความสุขอะทุกคนรูปนี้แบบ finale มากอะเป็นรูปที่แบบชอบมากที่สุดในอันดับต้นๆเลยสำหรับ two shot ในครั้งนี้นะฮะนี่คือทั้งสี่รูปของผมในงาน two shot ของอัลบั้มที่สี่ Gingham Check นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบรรยากาศในงาน Two Shot BNK สี่สิบแปด ของอัลบั้มที่สี่ Gingham Check นั่นเองนะครับแล้วก็สี่รูป Two Shot ที่ผมให้ดูกันนะครับก็ถือว่างาน Two Shot ครั้งนี้ถือว่าเป็นงาน Two Shot ที่ผมประทับใจมากๆเลยทั้งอะไรหลายๆอย่างด้วยรวมไปถึงได้กลับมา Two Shot อีกครั้งหนึ่งในรอบ สองถึงสาม ปีอะทุกคนก็คือผมคิดถึงงาน Two Shot นี้มากเลยทุกคนคือผมอะพลาดงาน Two Shot วาโรตะไปแล้วครั้งหนึ่งอะครั้งเนี้ยผมพลาดไม่ได้แล้วอะผมต้องไปให้ได้อะต้องบอกเลยว่างาน Two Shot ครั้งเนี้ยผมจัดเต็มมากเลยแล้วแบบว่าเป็นที่สุดของงาน Two Shot ในครั้งนี้แล้วจริงๆนะทุกคนสองวันเนี้ยผมโคตรมีความสุขมากๆเลยได้เจอทุกคนด้วยแล้วก็คิดถึงบรรยากาศในงานด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนเลยที่ทำให้บรรยากาศในงานเนี่ยมันมีความประทับใจอะไรมากขึ้นด้วยเป็นงานที่ฮิวใจผมไปในช่วงประมาณนึงเลยนะคือทำให้ผมยิ้มได้ทำให้ผมมีความสุขได้นะครับผมยังไงก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคนเนาะแล้วก็ดีใจที่ได้ไปงานในครั้งนี้เนาะก็คิดถึงบรรยากาศนี้มากๆเลยนะฮะทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Kan Scala ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะฮะรวมไปถึง Facebook Twitter X และก็ ไอ จี นะครับผมทุกๆช่องทางการติดตามอยู่ตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้แล้วนะครับฝากด้วยนะฮะก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคนเนาะแล้วก็เป็นงาน Two Shot ที่ผมมีความสุขมากที่สุดแล้วอะนะฮะเรียกว่าฮิวใจของผมไปอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะไว้เจอกันใน Vlog ครั้งต่อไปเนาะวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามในช่องของผมได้เลยนะครับไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายนะครับ